ค่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กับการแนะนำเกมมือถือกันอีกเช่นเคย ซึ่งคลิปในวันนี้แอดมินได้รวบรวม สิบ อันดับเกมมือถือที่มาใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็น่าเล่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ใน part ที่ หนึ่ง มาฝากกันนั่นเอง เกมมาใหม่ในเดือนนี้บอกเลยว่ามีมาให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นกันเยอะมากๆนะเดี๋ยวแอดมินก็จะคอยมาแนะนำให้เรื่อยๆนั่นเองค่ะ เอาละค่ะก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาในตัวคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ หากทุกคนพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับเกมแรกก็มีชื่อว่า Vibe City สำหรับเกมนี้จะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Open World ออนไลน์ที่เล่นกับเพื่อนได้ ในตัวเกมนี้ก็จะมีความคล้ายกับเกม จี ที เอ มาก ๆ ที่จะให้เราได้เข้าไปรับบทจำลองอาชีพในฝัน รับจ็อบหาเงิน ปลดล็อกอาชีพต่าง ๆ ที่สูงขึ้น แถมตัวเกมก็ยังเปิดไมค์คุยกับคนในเกมได้ เห็นคนวิ่งไปมาแบบเรียลไทม์ ปรับมุมมองการเล่นได้ทั้งบุคคลที่ หนึ่ง และก็บุคคลที่ สาม นอกเหนือจากนั้นตัวเกมก็ยังมีความเป็นอิสระค่อนข้างสูง ใครที่มาสายนี้หรือว่าเป็นมือใหม่ก็สามารถสนุกกับตัวเกมได้แล้วนะคะ กราฟิกก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็สวยงาม คมชัดลื่นไหล เพื่อนๆคนไหนที่สนใจ สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ Carmen Sandiego เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว adventure ที่มาจากซีรีส์แอนิเมชันดังนะคะ ที่ทาง NETFLIX นั้นก็ได้นำตัวเกมมาเปิดให้เล่นกันแบบฟรีๆแล้วนะ แต่ว่าก็ต้องเป็นพวกเราสมาชิก NETFLIX เท่านั้นนะคะ ตัวเกมจะให้เราได้รับบทบาทเป็นแม่สาวหมวกแดง ที่ต้องออกทำภารกิจตามที่เกมกำหนดให้ ภาพด้านในนะคะจะมาพร้อมกับภาพลายเส้นการ์ตูน ที่มีฉากเนื้อเรื่องเสมือนนั่งดูหนังที่ไม่ใช่การเล่นเกมยังไงอย่างนั้น ในส่วนของตัว gameplay อาจจะลำบากหน่อยสำหรับคนไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้ เพราะเรานะคะจะมีหน้าที่ในการสืบพยาน หาคำใบ้เล่นมินิเกมต่างๆสำหรับไปยังฉากต่อๆไป เพื่อให้ได้จับพวกเราคนร้ายอาชญากรรมระดับโลก ซึ่งถ้าเล่นเป็นเข้ามือแล้วนะคะ บอกเลยว่าจะเพลินมากๆ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถแวะไปลองเล่นกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะ
Take a look at this.
ต่อมากับ Isekai Isekai ตัวเกมนี้นะคะจะเป็นเกมที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดกันเลยนะ เพราะว่าเกมนี้เราจะได้ผจญภัยไปในต่างโลกรวมกับเหล่าตัวละครจากอนิเมะชื่อดังมากกว่า เก้า เรื่อง แถมยังจะได้สัมผัสกับกราฟิกสามมิติสไตล์อนิเมะสุดคุณภาพ skill ท่าไม้ตายสุดอลังการของตัวละครในดวงใจ แล้วก็การผจญภัยใน dungeon สุดท้าทาย บอกเลยว่าคออนิเมะไม่ควรพลาดกันด้วยนะคะ รูปแบบการเล่นก็จะเป็นแนว Strategy อาร์ พี จี ที่เราจะได้จัดทีมตัวละครจากอนิเมะชื่อดัง ออกผจญภัยไปใน dungeon โลกต่างมิติ เพื่อตามหาสมบัติ แล้วก็กำจัดเหล่าศัตรูสุดร้ายกาจให้สิ้นซาก แอดมินเชื่อว่าต้องมีตัวละครที่เพื่อนชื่นชอบจากอนิเมะทั้ง เก้า เรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ แอดมินได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้ว สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ
いい働きしてたんじゃ。
やったー、無事に終わりましたね。
WoT Blitz Reforged เกมนี้ก็เป็นเกมมือถือยิงรถถังออนไลน์ฟรีนะคะที่ให้สนุกกับการต่อสู้ทั้ง เจ็ด วี เจ็ด สุดมันบนมือถือนะ มาพร้อมด้วยภาพสวยคมชัดนะคะ ที่ปฏิบัติการด้วยระบบ Unreal Engine ไฟว์ ซึ่งในตัวเกมเราก็จะเลือกผู้นำรถถังสามมิติ Commander ที่มาพร้อมกับความสามารถเฉพาะตัว และยังมาพร้อมด้วยเสียงพากย์นะคะ ที่บอกเลยว่าโดนใจ สะสมรถถังมากกว่า หกร้อย คัน ทั้งรุ่นคลาสสิก ไซไฟ และก็แฟนตาซี แต่ละคันก็จะมีจุดเด่นด้านพลังยิงความเร็ว และก็ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ปรับแต่งรถถังของเพื่อนๆได้ด้วยอุปกรณ์เสริม skin และก็อื่นๆมากมาย นอกจากนี้ยังมีสนามรบหลากหลาย ตั้งแต่ทะเลทรายไปจนถึงดวงจันทร์ มีโหมดเกมสนุกๆนะคะ พร้อมกับความสามารถพิเศษแบบไซไฟ และก็แฟนตาซี ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ยังมาพร้อมด้วยโหมดจัดอันดับ เล่นกับเพื่อน หรือว่าเข้าร่วม clan เพื่อแข่งขันและก็รับรางวัลค่ะ หากสนใจต้องมีติดมือถือไว้ ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ ต่อกันนะคะด้วยเกม KOMPETE ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมในสไตล์ จี ที เอ เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นเกมในอาชีพนะคะ ที่เพื่อนจะได้เข้าสู่โหมดเกมเพื่อนหลายคน มาพร้อมด้วยอิสระนะคะ หรือว่ามีให้เพื่อนได้เข้าร่วมแก๊งกับเพื่อนคนอื่นด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมาพร้อมด้วยโหมดเกมหลากหลายให้เลือกเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Blitz Royale Kart Race และก็ Social Destruction นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดอีกมากมายที่เพื่อนสามารถเลือกเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็น Battle Royale Role Play และก็อีกมากมายค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นออนไลน์กับเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนคนอื่นได้เลยนะคะ Street Rebel Crime Simulator เกมนี้ก็เป็นเกมแนวสไตล์ จี ที เอ เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมด้วยแบบโลกเปิดอันน่าตื่นเต้น ที่ให้ดื่มด่ำไปกับภูมิทัศน์เมืองอันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยการผจญภัยที่เต็มไปด้วยแอคชั่น ยังมีพวกภารกิจที่ให้เพื่อนได้ทำหลากหลาย โต้ตอบกับสภาพแวดล้อมได้อย่างอิสระ เกมนี้ก็ยังผสมผสานองค์ประกอบของอาชญากรรม การเอาตัวรอด และก็การสำรวจ จุดประสงค์หลักของเกมนะคะก็คือ ให้เราได้สร้างเรื่องราวที่น่าจดจำของเราเอง ภายในพื้นที่ที่ไร้ขีดจำกัดนะคะ จะพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ก็คือตัวเกมนี้จะมีความเป็น จี ที เอ สูงมากๆ ก็คือจะมีอิสระให้เราได้ทำค่อนข้างเยอะ ซึ่งไม่เป็นคนไหนที่ชอบแนวนี้อยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดติดมือถือไว้เล่นออนไลน์กับเพื่อนกันได้เลยค่ะ แล้วก็มาอีกหนึ่งตัวเกมที่เป็นแนว จี ที เอ อีกเช่นเดียวกันนะคะ มีชื่อว่าพราวยอกแน่นอนว่าตัวเกมนี้มาพร้อมด้วยแผนที่แบบโลก Open World นะคะ ที่ก็จะมีอิสระให้เพื่อนๆได้ทำค่อนข้างสูงอีกเช่นเดียวกัน ตัวเกมนี้เพื่อนๆสามารถขับรถด้วยความเร็วสูงบนถนน บนร้านค้าทำภารกิจที่เต็มไปด้วยแอคชั่น หรือใครต้องการซื้ออาวุธเพื่อออกผจญภัยไปในเมืองพราวยอร์กก็ได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของอาวุธนั้นก็จะมีตั้งแต่อาวุธสั้นไปจนถึงอาวุธหนัก ก็คือเพื่อนๆสามารถเลือกที่จะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนไม่ดีได้เลยนะคะ อย่างเช่นพวกการไปปล้นร้านค้าเงี้ย ก็จะมีพวกตำรวจนะคะที่คอยไล่ล่าเพื่อนๆด้วยนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือว่ารู้สึกชอบแนวนี้ ดาวน์โหลดติดมือถือกันไว้ได้เลยนะ Eric and the Root Kingdom เกมนี้เป็นเกมมือถือมาใหม่แนว puzzle ที่มาพร้อมด้วยกราฟิกแสนอบอุ่น กับเรื่องราวการช่วยเหลือของพ่อเอริกนะคะ แล้วก็จะต้องแก้ไขปริศนาต่างๆ เพื่อหาทางรักษาราชา ภายในตัวเกมนั้นนะคะ ก็ยังมีปริศนาอีกหลายรูปแบบ ทั้งการหยิบชิ้นส่วนที่ขาดหายมาต่อในจุดที่ถูกต้อง เพื่อสร้างทางไปต่อ หรือว่าเปิดกลไกบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการหมุนมุมกล้อง เพื่อให้เฟืองสองอันเชื่อมต่อกัน บอกเลยนะคะว่าใครชอบสไตล์นี้ เล่นเพลินจนวางมือถือไม่ลงอย่างแน่นอน เอาละค่ะ ถ้าใครที่สนใจสามารถที่จะดาวน์โหลดในลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยนะ เก็บเกม เก้า นะคะ ชื่อว่า Scarlet Girls เกมนี้เป็นเกม อาร์ พี จี ที่ผจญภัยไปกับเราสาวน่ารัก ที่ตัวเกมนะคะก็จะมาในรูปแบบภาพการ์ตูนน่ารักน่ารัก แต่ gameplay ก็จะมีความลื่นไหลที่จัดเต็มภาษาไทยให้ปรับใช้งานกันแล้วแถมตัวเกมก็ยังมีเสียงพากย์ญี่ปุ่นให้เราได้ฟินถึงใจกันด้วยค่ะ ส่วนระบบอื่นๆนะคะ ก็จะมีได้รับของรางวัลมาตอนออฟไลน์ ระบบกาชาโหมดเนื้อเรื่อง อัปเกรดตัวละคร จัดทีม quest ประจำวัน ซึ่งระบบเต็มๆนะคะ คาดว่าน่าจะเปิดให้เพิ่มเติมในอนาคตนะ ถ้าชอบสามารถโหลดได้ในลิงก์ใต้คลิปกันเลยค่ะ
永遠の平和は存在しない。それでも諦めない。
ในที่สุดก็มาถึงอันดับที่ สิบ กันแล้วนะคะ กับเกมที่มีชื่อว่า Celeste Tale Age เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว Hack and Slash นะคะฟาดฟันสุดขอบฟ้าบนดาวเทรัส ภายในตัวเกมเราจะได้สวมบทบาทเป็นเซเรส ทหารสาวสุดแกร่งที่ต้องออกเดินทางไขปริศนา ต่อสู้กับสัตว์ดุสุดโหด และก็สัตว์ร้ายในสภาพแวดล้อมอันหลากหลาย ก็จะมีตั้งแต่ป่าหิมะสุดหนาว ไปจนถึงซากโบราณสถานลึกลับ ต้องสำรวจทุกซอกทุกมุมของดาวเทรัส ค้นหาคริสตัลพลังงาน ที่จะเป็นกุญแจสำคัญสู่พลังและก็อันตราย นอกจากนี้นะคะตัวเกมเรายังจะได้พบกับ เอ็น พี ซี ที่จะให้คำแนะนำขายไอเทมสำคัญ และก็เปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับภารกิจของเราด้วยค่ะ เอาละใครที่อยากมีติดมือถือไว้ สามารถที่จะดาวน์โหลดในลิงก์ใต้คลิปกันเลยค่ะ หวังว่าทั้ง สิบ อันดับเกมนี้นะคะ หรือว่าเกมมือถือมาใหม่ที่น่าเล่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า จะถูกใจเพื่อนๆ แล้วก็ได้เกมกลับมาเล่นกันนะคะ และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ชอบเกมมือถือมาใหม่ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ แอดมินจะได้รวบรวมเกมดีๆ หรือว่าเกมใหม่ๆ มาฝากทุกคนกันนั่นเอง เอาละค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ ในวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ